เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดิน
แม่เขาให้ยืมสัญญาณถึง
ครับ
เขายืมสัญญาณเท่าไหร่
โอ้ถึงปีกเลยลูก 1 ทุ่มครึ่ง มักยิงตรงนี้หน่อยแม่ถ่ายรูปหน่อยเอ็กท่าหน่อย เท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อย เท่เหรอนั่งเท่เหรอ หนึ่งอ่ะเอาจกใหญ่เลย บอกให้ยิงเท่ๆหน่อยก็จกใหญ่เลย <laughs> ยิงเท่ยังเท่ยังหนึ่งสอง สาม สุดๆเท่มากเลย มักนี่เท่สุดๆเลย อ่ะแม่ถ่ายด้วยแม่ถ่ายด้วย แม่ถ่ายด้วย หนึ่งสองสาม พาชมวิวครับมามักอย่าเท่หนึ่งสองสาม <laughs> อ้าวไม่เห็นหน้ามักเลย โอเค ไป บรรยากาศดีมากๆชม มันก็มีอะไรอ่ะ ชายป่าทะเล
ปลาตีมันอยู่ในนี้นะ
ใช่มันมีอะไรก็ไม่รู้นี่คือต้นอะไร
ฮะ
ชายทะเล
อ๋อแม่ ต้น
น้ำมันก็แห้งแล้วน้ำมันลงแล้ว น้ำมันลงแล้วประมาณเนี้ย ว้าว
แม่รู้ไหม
ครับ
ถ้ามีน้ำแบบเนี้ยปลาตีมันจะอยู่
ปลาอะไรนะ
เฮ้ยนก
โอ้
สีขาว
ใช่ใช่อยู่ไหนล่ะ
สาม
ไหนล่ะ
นั่นน่ะ
ไหนแม่ไม่เห็นเลยโอ้จริงๆด้วยนกนกนก
ไม่ใช่
นกอะไรไม่รู้ นะเมื่อกี้เห็นแวบๆสงสัยสายตาแม่ไม่ดีอะ ไป เดินไป พาชมวิว
แม่อย่าไปจับต้นนั้นนะ
ครับนี่ไป
ต้นนั้นมียาง
มักนำทางเลยครับ
ถ่ายรูปได้เยอะยัง
ไม่ได้เลยถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้เราหน่อยบอกจี้ ไปเดินหน่อย อ่ะ
ที่ตรง
บรรยากาศดีมากเลยลมเย็น
ถ้ามาตอนเที่ยงไม่
เออ <laughs> เขาซ่อมสะพานอยู่ เดิน นี่ เดินขึ้นสะพาน เหนื่อย <laughs> มักไม่ยอม มักแอคท่าหน่อยหันหน้ามาแม่หน่อยหนึ่งสองสาม มาครับยิง เท่ๆหน่อยเท่ยัง นี่เรียกว่าเท่ยัง <laughs> เดินธรรมชาติค่ะเนี่ย นี่เลย วิวสวยสุดๆโอ้จะถึงไหมเนี่ย เดินไปถึงไหนเนาะ บรรยากาศดีมากเลย
เมื่อไหร่วะ ก็บ้าแล้ว
ว่าลุงเนี้ย แม่ตัวอะไร
เดินขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย
นั่นน่ะ
ฮะ
ร้านค้า
ดูซิพี่มุกถึงไหนแล้วโอ้บรรยากาศดีมากๆฟิงเวอร์มักลองเดินวิ่งไปสิ ได้ปะ อ้าว มักเดิน วันนี้มักมาพามาเดินเล่นชายทะเลเทียงทะเลนะคะ
แม่มันมีปลาตัวหนึ่งมารู้จัก
เทียงทะเลบางขุนเทียนบรรยากาศดีมากเลย
แม่จุดนี้มาฝันตรงเป๊ะมาฝันมาเถอะ
ใช่ พระ อาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว
วันนี้ เลย อันเนี้ย โอ้โหมันตก
ตรงไหนเหรอ นี่คือฟิล บรรยากาศดีมากเดินเหนื่อยมากไม่ทางขุงเขา
แม่
พูดง่ายๆก็เดินไม่ทางขุงเขาค่ะ มุกไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
วางเลย แม่
ครับ
ดูดิ
บรรยากาศดีมากเลย
แม่ดูดิ
พามาเดิน
เนี่ย แม่
ทับดอกไม้ตกอยู่ นี่ โอ้ย
อะไร
อะไรล่ะลูก อะไรขยับขยับในน้ำหน่อยมักก็ไม่ไปต่อแล้วค่ะเนี่ยจะเกาะอยู่เงี้ย <laughs> มักไม่ไปแล้วมักเกาะอยู่เงี้ยแหละ <laughs> เอา ทางนี้ ทางนี้พี่มุกมาแล้วเดิน ทางนี้ ทางนี้อย่าโยเยโยเย พี่มุกโทรตามนะ รับสายมุกก่อนกันนะคะ บายบาย บรรยากาศดีมากๆอ๋อเนี่ย
แม่
ว้าว ฮาย
มาแต่
มาร์
ข้างในนี้เหมือนซาฟารีเวิลด์
มาร์คครับมาร์คมาไหน เอายิงมุมนู้นหน่อยไม่ถ่ายรูปหน่อยครับ
แม่ เหมือนซาฟารีเวิลด์มากเลย
จริงเหรอ
เหมือนที่วัคซีนมา
เอาถ่ายรูปหน่อย แชะ
เดี๋ยวมันจะวิ่งสุดทางนะ
ไป วันนี้พามาเดินธรรมชาติ ชมวิวธรรมชาติครับ มาเดิน ถ้าใครมีเวลาว่างก็พามาเดินเล่นตรงเนี้ย ฟินสุดๆเลยค่ะ
แม่คือ
นี่ ต้
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
นกูกวาง50 เมตร 100ปี
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
ที่นั่งพักไงเราจะเข้าห้องน้ำ เราตรงไปครับ มีห้องน้ำเนี่ยจุดเนี้ย เนี่ย ศูนย์ป่าเรียนรู้ป่าชายเลนเนี่ย ป่าชายเลนอุณหภูมิ บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลย เดินตามมุกไม่ทันค่ะวันนี้ มีม้ากับแม่สองคน อ้าวมีทางแยกจะไปทางไหนดี มี ถอยหลังถอยหลังมีทางแยก พี่มุกไปทางไหนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกซ้ายหรือขวาดี อ้าวแม่เสียงซ้ายแล้วกัน
แสงขวาแล้วกัน
ใช่ อันนี้
ไปซ้ายทำไมดีกว่า
ไปซ้าย
แม่กลับแล้ว
นี่ไง เพิ่งมาถึงนี่ เพิ่งมาถึงซ้ายเลย อือหือ
ถ่ายรูปนี้
ใช่นี่จุดถ่ายรูป นู่นถ่ายรูปก็ได้จุดถ่ายรูป นู่น
ซื้ออะไรมาบ้าง
ไม่มีจ้ะ
ทำไม
อ้าว
ทำไม
<laughs> แล้วมุกเห็นร่างกายอยู่ตรงไหนล่ะ
เจ้าเรือ
โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดหาไม่เจออยู่นี่เอง <laughs> น้องอะไรสีขาวนกสีขาว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะ กุนนะ ห้ามจับห้ามจับค่ะบอห้ามจับ
ก่อนจับน้องดี
พระว่าไงครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากนี่คือฟินสุดๆเออหายเหนื่อยเลย
สวยมาก
จุดชมวิว เทียงทะเลค่ะวันนี้ จุดถ่ายรูป
เขาเดินอยู่ข้างในเขามีอะไรเขาจะแตะทิ้งหมดเลย
หืม <laughs> bye bye ค่ะขอชมวิวก่อนนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินไม่ถึงนี่แล้วเมื่อกี้ตกฝั่งนู้น อะไรอ่ะ เดินอย่างกับไปสู้รบที่ไหนไม่รู้ นี่ค่ะจะเดินเล่นกับเรามาเลยค่ะ บรรยากาศนี่ดีสุดๆฟินมากๆเดินไม่ไหวเสียดายเอาจักรยานเข้ามาไม่ได้ เขาบอกว่าซ่อมสะพานอยู่ วันที่20นู่นเขาว่าจะเอาเข้ามาได้โอ้ยสวยมากเลย ดูสิ
ยะดอกจับเอ้ย แล้วหมวกล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
หมวกปิว
ฮะ
หมวกปลิวไปไหน
ตกไปแล้ว
ไหน บรรยากาศดีมากเลยค่ะพามาเดิน ชายทะเลเคียงทะเล ดู บรรยากาศ ดีสุดๆ
เตะตัวไหนซูมเนี่ย
โอ้โห มุกกับมาขาไปถึงนู่นแล้วแม่เดินไม่ไหว ว้าวนกนกนกไหนล่ะ ไม่เห็นนกเลย โอ้มันสว่างคือมองไม่เห็นนก นกสวยมากมักกลัวไม่เห็นแม่
แม่ถ่ายทันไหม
ถ่ายทางครับนู้มักกลัวแม่ไม่เห็นนก วิ่งร้อยคูณร้อยเลยเหรอเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม หายใจก่อนหายใจก่อน
แม่ถ้าสวย
สวยมากใช่นูนูนูมาอีกตัวหนึ่งแล้วนูน นกเยอะมาก
แม่
บรรยากาศนี่ดีสุดๆเหนื่อยมักวิ่งไว้เหนื่อย
หูถ้าไม่อยู่ตรงมังนะ
ใช่
ใกล้มากหรอมั้งเลย
จริงเหรอ
ยิ่งสวยกว่านี้อีก
โอ้แม่ก็ว่างั้นแหละ แล้วมักหายเหนื่อยยัง
จระเข้
มักหายเหนื่อยยัง
เดี๋ยว
เอา มักดูอะไรอยู่อ่ะ
ดูอะไรอยู่ข้างใต้นี้
ข้างใต้นี้เหรอมีอะไรอยู่ข้างใต้นี้แม่ก็ดูซิ ก็ทอดไม้ไงลูก
จระเข้
จระเข้ที่ไหนแล้ว
จระเข้ปลอม
มันคือทอดไม้นี่บรรยากาศดีสุดๆ
จระเข้มันก็เป็นอย่างนั้นได้นะ
นี่ ดีมากๆวิว
แม่มอง
เอาไปแล้วเดี๋ยวพี่มุกรอไม่ไหวแล้ว เชิญเลยครับเชิญเลยครับ <laughs> โอ้ยจะเวียนหัวเดินถอยหลัง <laughs> จะเวียนหัวเดินถอยหลัง <laughs> มาร์คเอาอะไรจับไม่ให้ทันนะ <laughs> แม่หนีไม่ทัน <laughs> หนีไม่ทันบรรยากาศดีมากเลยโอ้โหลมนี้ สุดๆเลย
แม่เอาอันที่แม่ถ่ายทันน่ะ แม่เอาที่แม่ถ่ายทันนะเอาไป
ครับ
ไม่ต้องเอาเพลงนี้เฮ้ยเด้อ
อยากจะ
เด้อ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 
ให้คนมีคนถ่ายรูปให้จังเลยสวย
เด้อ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 อันที่แม่ถ่ายทันเมื่อกี้ที่เป็นนกอ่ะ
เดินไม่ทันเขา ค่ะ นานๆจะได้ออกมาพักผ่อนบรรยากาศดีๆ บ๊ายบายทุกคนก่อนมาครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ขอเดินต่อกันนะครับเดินไม่ทันแล้วพี่มุกไปถึงไหนก็ไม่รู้แล้ว เดินไปเดินมา เดินก็ไม่ทัน ขอเดินต่อก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ